สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ One ฟิน เวอร์ ตอน Mystery Box Fan Concert นะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขมากๆนะครับ
ครับ
ก็ รับรองว่าทุกคนฟินกันแน่นอนผมบอกแค่นี้ อันนี้อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ทุกคนน้ำลายไหลเฉยๆเดี๋ยวต่อไป
มี main
มี main course
มี main order เหรอ
อะไรนะ
main order
ใช่นี่เป็น main order
เออ main order
อะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้น้ำจิ้มเหรอ
ไม่กินน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เปียกแล้วเนี่ย
เปียกหรือเปล่า
เดี๋ยวนะผมว่าเราคุยกันไกลเราเข้ามาไปใกล้ใกล้ใกล้กันดีกว่าเออ เอ้ย
พี่คิดถึงม่อน
จริงไหม
คุยยังใกล้ไม่พอเลยอ่ะของหนูเข้าใกล้อีกเลยนิดนึง
เออโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะเหมาสองคนข้างๆเลยไม่ได้นะ
เออ
แต่ว่าเว้นระยะให้น้องเอิญนิดนึงนะฮะ
เอาอีกอ่ะ
คนสวยต้องอยู่ตรงกลาง
เอ้ย
เอางี้เอางี้ เรามา
เรามาแนะนำตัวกันดีกว่า
วันนี้เรามาเป็นหมู่คณะ
ครับ
ครับ
หมู่คณะรู้สึกแก่
เป็นหมู่คณะ
หมู่คณะ
มาเป็นวง
มามาเป็นมาเป็นกลุ่ม
มาเป็นมาเป็นวง
วง
มาเป็นวงก็ได้อ่ะเป็นวง
มาเป็นวงมาเป็นวง
ไหนๆเราก็มาในแบบคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่
เรามาแนะนำตัวแบบเป็นสมาชิกเอ่อตำแหน่งแล้วก็ชื่อของตัวเองในในในวงนี้ด้วย
อ๋อ
พูดอะไรก็ต้องถูกตาม
ชื่อ ไม่ใช่เอาก่อนก่อนแนะนำตัวเรามีชื่อวงไหม
มี
มีนะ
วัน
อะไรต่อ
ชื่อวง
เออ
ชื่อวงผมรู้แล้ว B O Y
เออ โอ้ยเฮ้ย
อ้าว
อันนั้นชื่อ
ชื่อวง B O Y ไงก็เท่ๆไงแบบ
B O
B O Y
ทำไมต้อง B O Y
โอ้ย
ฮะ
อ๋อ
เท่
อ๋อ
Best
อ๋อ
Best
Best of the Year
Best One
Best One
โทษนะครับ
อ่ะพี่พี่พี่พูด
เบส
Best of you
อะไรนะ
เมื่อไหร่เราจะได้แนะนำตัวครับ
เป็นตัวย่อ
เอาแล้ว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 
อ่ะเรามาเริ่มแนะนำตัวกันนะคะ
เอาเอางี้เอางี้
อ่ะเราเราเริ่มจากหัวหน้าวงดีกว่า
คนที่อาวุโสที่สุดในวง
เออ
โอ้โห
คนที่อาวุโสที่สุดในวงแนะนำตัวครับ
ครับ
เฮ้ย
อ่ะเดินเดิน
เชิญเชิญครับ
ฮะ
เชิญ
ใช่หัวหน้าวงไง
อาวุโสไงเป็น leader ไง
เราเป็นหัวหน้าวง
อ่ะเอาโส
ใช่หัวหน้าวง
อาวุโสสุดครับ
อ่ะ
ครับใช่
ใช่ฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอิญเอิญค่ะเป็นพี่ใหญ่ของวงค่ะ
อันนี้คือไม่ได้แกล้ง
เอานักดนตรีนักนักดนตรี
ถูกต้องแล้ว
คนอื่นให้ได้แบบนี้นะครับคนอื่นให้ได้แบบนี้นะ
ถ้าถ้าถ้าคนอื่นสั้นนี่จ่ายค่าตัวน้อยลงนะครับ เอาคนต่อไปดีกว่า
คนต่อไป
อันนี้ไม่ได้แกล้งนะเพราะว่าเวลาเราซ้อมอ่ะน้องดูโตที่สุดจริงๆ
น้องเป็นคนมีความรับผิดชอบที่สุดเพราะเป็น leader ไง
เราเหมือนเด็ก
เราเป็นเด็กเสียงดัง
เดี๋ยวนะพี่ดูโตกับดูแก่มันก็
ไม่แก่
อ่า
อ่า
โตแล้
หนูยังหน้าเด็ก
อย่าพูดเรื่องแก่อะไรกันได้
ว
อ่า
ไหม
โตแล้วโตแล้ว
เดี๋ยวเราเราพูดกันไปมาเหมือนแบบ
ใครแก่วะ
damage อยู่ตรงนี้
เราไปอยู่ด้วยกัน
ฮะ
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ใครต่อ
อ่ะคนต่อไปดีกว่า
คนต่อไป
ใครต่อ
ต่อไป
ผมเหรอไม่ใช่
แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่
อ่ะเอาสคริปต์มาดูหน่อยเต้าอู
ออฟโรด เฮ้ยไม่ใช่เต้าหู
อ๋อ
อ๋อ
พี่ออกจากบ้านพอดี
ไดอ่ะไดมอนด์ไดมอนด์อ่ะ
ใช่ไหม
ไดมอนด์
อ๋อผมเองโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวมันไม่แม่นไง
พอมีสคริปต์แล้วก็อย่างเงี้ย
โอเคครับ สวัสดีครับผมไดมอนด์นรกรครับผมวันนี้มาเป็น main rap ครับ
พี่พี่ ผม
ครับ
ไดมอนด์
ครับพี่
ลองแรปจีบ แรปจีบพี่สาวหน่อยได้ไหม
แล้วจีบพี่สาว
เฮ้ย
เอาเลยเพื่อน นะ
แล้วจีบพี่สาวหน่อย
One two three
ก็มีผู้คนอยู่บนโลกเป็นล้าน เห็นเธอผู้เดียวเท่านั้นที่ฉันไม่เลยตื่นมาตอนเช้าอากาศมันหนาวคิดถึงเธอทุกเช้าได้ใช่ไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
แต่ว่ามาแค่นี้หัวใจพี่สาวเขาละลายแล้ว
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเป็นก้านไอติมให้
เชื่อแล้วว่าละลายจริงดูละลายไหลออกมาเป็นน้ำเลยเนี่ย
นี่เขาให้ support กันไม่ได้ให้แกล้งกัน
ก็นี่ไงกำลัง support อยู่
อ๋อ
นี่นี่นี่ support พวกนั้นมี support หรือจีบมั้งครับ
อันนี้
ซับหนึ่งซับเหนื่อยกัน
อันนี้ผมต้องอิจฉาไหมฮะ
เราเรามากัน
เออ
คุณน่ะไม่ต้องอิจฉาหรอกเพราะเนี่ยเขาคู่กันเนี่ย
ฮะ
เขาก็คู่กัน
นี่เขาก็คู่กันค่ะ
แล้วผมมาทำอะไรอะคะ
ไม่เรามาด้วยกันสามคน
อ่าเราเป็น
มาในนามมาคอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาคอสสกายนะคะวันนี้
มาอ่ะ
เราเราจะแนะนำตัวเสร็จกันกี่โมง
เรามาเป็นแบบ
อ่ะ
นั่นน่ะสิ
แอคสามแอคสาม
ยังไม่หมด
คนต่อไปดีกว่า
ยังไม่หมด
คนต่อไป
อ่ะตัวเองนั่นแหละ
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละ คุณครับคุณครับ
สวัสดีครับผมโอโรสนะครับ
แล้ว
โอ้ยดนตรี
แล้วกองเหมือนรู้ด้วยว่าเขาชอบทรงนี้
ตำแหน่งอะไรออฟโรดตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไรฮะ
เขาบอกว่าตำแหน่งมันเป็นแมวเหมียวครับ
ไหนไหนไม่เชื่อไม่เชื่อเหมียวให้ดูทีหนึ่งดิ
เหมียวไปแล้วไงเมื่อกี้ไงด้วยรักและปลาทู
นี่ถ้า ถ้าสมมติว่าเกาคางนี่คือแบบ คนละเสียงนะ
อ่ะเกาเกาค้างให้ดูหน่อยเกาค้างให้ดูหน่อย
ต้อง ร้องต้องร้องต้าอูต้าอู
แมวหรือไก่
ครับ
เพิ่งรู้ว่าแมวก็ขัดได้ด้วย
ครับนั่นแหละครับ
อะไรกัน
เต้าอูครับเต้าอู
หน้าที่
อ่าแต่ว่ายังไม่หมด
ครับ
ครับ
เท่านี้
เต้าอูแนะนำครับเต้าอู
ผมต้าอู่นะครับเป็น main vocal ครับ
หัวโค้หัวโค้ เสียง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  เสียงหัวโค้หัวโค้
โวโค
เต้นจนไมค์หลุด
โวโค
อ๋อผมจะขอร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
ไม่เมื่อวานเมื่อวานปล่อย
ม้วนหนักไปหน่อย
เมื่อวานเอาไปหน่อย เออแต่ว่าจริงๆร้องได้
เอา
เอาเลย จะเล่นไหม
รออยู่
เป็นไรไหม ถ้ามีกันสักคนเธอหมดหัวใจ
ไม่ว่าคู่
ประมาณนี้ ยังไม่หมด
ยังไม่
ยังไม่หมดครับผม
จริงกว่าจะแนะนำตัวเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
เออ เออ
ฮะ
เอาหน่อย
ไม่เราเราถามชัวร์ๆดีกว่ารีบกลับกันไหมครับ อ่ะงั้นสักชั่วโมงหนึ่งเรา
โอเคได้
แนะนำตัวแนะนำตัวชั่วโมง
พี่ถอดเสื้อรอแล้วพี่ร้อน
เฮ้ยถอดดิ
ว้าว
อ่ะอ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบอสบุรเศรษฐ์ครับ เป็น lead dance ครับผม
นี่พร้อม สามสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละนี่คนละนี่
อ๋อคนละนี่
คนละนี่คนละนี่
โทษนะ เลิกข่าวมันกี่โมง
อะไรนะ
Entertain หน่อยโอ้นานๆเขาจะไม่ได้เจอมาพวกเราอะไรอะ
นานๆก็จะได้เจอพวกเราที
ขอบคุณที่แปลให้
ครับผม
และ member คนต่อไปของพวกเรา
ผมครับเองครับผมเองครับ FilmThanapat ครับเป็น main dance ครับ
เฮ้ย
Main dance
คุณเป็น main dance
เป็นมัก
ใช่ครับ
เป็นมักเน่
เป็นมักเน่
main dance
บวกมักเน่ด้วย
อ่ะไม่เชื่อ music ไป
ว่า
มาตามอายุมาตามน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปิดปิดน้องอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ด
โอ้ อยากชอบ
อยากกดผมพี่เขาเลือกเพลงมาเลย
อยากชอบเลย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้ายนะครับผมแจมรัชตะนะครับตำแหน่ง โอ้โหก็มาซะใหญ่ขนาดนี้เลยผม ตำแหน่งมักเน่นะครับ
น้องเล็ก
เรียกว่าน้องแจมแจมก็ได้นะครับ
เราเราไม่ได้สลับกันใช่ไหมพี่
ฮะ
เราไม่ได้สลับกันใช่ไหม
อ๋อไม่ได้สลับไม่ได้สลับ
อ๋อ
อันนี้ตามความรับผิดชอบครับ
เออ
เดี๋ยวไอ้ไอ้นี่คือด่า
ใช่ไหมตามสคริปต์ตาม
อ๋อ
พี่ฟิล์มผมอยากรู้เลยเป็นมักเน่แล้วมักได้ก็
นั่นไงนั่นไงตอนเนี้ย มาร์คมาร์คทุกคนแหละครับ
เอาเอาอีกสักหน่อย
น่าจะครบกันทุกคนแล้ว
ฮะ
เอาอีกสักหน่อย
ไปไปไม่ได้แล้วเก็บไว้ในงานดีกว่าโอ้โหเหลืออีกตั้งเยอะ
ยังไง โอ้
เอาอีกสักหน่อยฮะอีกสัก
มา
อีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อย
หน่อย ไม่ เลื่อนเลื่อนลงอีกสักหน่อยฮะ
เลื่อนลงเลย
สคริปต์มาเปลี่ยนทันที
เฮ้ยไม่หลายๆหลายๆคนก็
อ่า
นี่แหละเอ่อเราก็ต้องคุ้นหน้ากันอยู่แล้วเพราะเป็นแฟนคลับของพวกเราทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าตอนที่เราโปรโมทเนี่ยมันจะมีเป็นกล่องสุ่มใช่ไหม
ครับ
ครับวันนี้โชว์แต่ละโชว์ของเราอ่ะก็จะมีการสุ่มด้วยเหมือนกัน
อ่า
อ่าสุ่มมาว่าใครจะคู่ใครหรือว่าอะไรจะยังไงเป็นจะเป็นโชว์แบบไหนอย่างเงี้ย
ทุกคน อ่ารวมรวมถึงโชว์ด้วยที่เราจะสุ่มออกมา
ใช่
ก็คือไอโชว์ที่เราซ้อมกันมาเนี่ยก็คือจะสุ่มแล้วก็
ให้ให้คนให้สมมุติว่าแจมซ้อมโชว์นี้
ให้เต้นใหม่
ครับ
อ่า
แต่ว่าบอสสุ่มได้บอสก็ไปโชว์ของแจมแจมก็ไปโชว์ของเอิญอะไรแบบนี้
เออสลับกัน
โอ้ย
เละเทะแน่นอน
แล้วถ้าได้โชว์ของเอิญอ่ะ
เออ พี่ว่าเต้าอูทำได้
เออ
หนูหนูทำดูเป็นกายภาพบำบัดขนาดนั้นเลยค่ะ
เฮ้ยหนูขอไม่ขอไม่จับได้ขอเป็นเอิญพอ
เอาแล้ว
เอางี้ทุก
พี่ไงเล่นเล่า
คนคงสงสัยไงว่า
ครับ
ครับ
แต่ละคนมาในธีมอะไร
ครับ
อ่ะ
โฟอีฟ
พูดมา
เจ็ดเจ็ดชลบุรี
มันก็ไปแต่วงอื่นไปหมด ชื่อวงอะไรนะของเราของเราเลยนะ
พี่พี่เหนื่อยแล้วขอร้อง
โฟอีฟส่วนของเรา
ขอร้อง
โฟเบีย
ส่ง
น่ากลัวเหมือนแม่เบี้ยเลย
ขอร้อง เลิกแฟนคลับกี่โมง
ก็เรามาเป็นคณะไม่ใช่เหรอพี่
อ่ะ พี่ว่าเข้า character กันดีกว่า
เอางี้ดีกว่าอย่างแจมเนี่ยมาในลุค
ครับ
เป็น
ดู ไฮโซ โบโบใหญ่มากยาวมากด้วยโบ โชว์มันดูยังไงอะ
พี่บทที่ผมได้รับเวลาเล่นละครอ่ะผมก็เป็นคนจนมาเยอะแล้ว
อ่า เลยขอร้องว่าขอขอแต่งตัวแบบ
ผมขอเป็นเป็นคุณชายบ้างในครั้งเนี้ย
ผู้ดี แปลว่าโชว์เป็น
อะไรนะ
แปลว่าโชว์
ครับผม <laughs> ตะกุกตะกักไปหมดแล้วนะ นั่นแหละขอมาในธีมคุณชายบ้างแบบผูกโบใหญ่ๆให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วก็ให้ทุกคนมาเป็นเจ้าหญิงของผมแล้วกัน
ครับ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เริ่มคนก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ้าว
นี่พูดพูดถึงโบใหญ่เพื่อนผมนี่ก็ไม่แพ้กัน
ครับ อะยังไงฮะ
อ่ะยังไง
นี่น้องเอิญเอิญนะครับบอกเลยว่าเอิญเอิญมาในธีมอะไรครับวันนี้เพื่อน
ก็
เรียบร้อยครับ
ไดมอนด์บอกว่า โตแล้วเซ็กซี่ได้ครับ อ่าวันนี้ก็เลยลองดูค่ะลองดูมันได้ไหมคะมันได้ไหม
ใครเป็นคนสอน
ทำไมจะไม่ได้อายุเท่ากันยิ่งเซ็กซี่เลย ล่าสุดอะไรนะที่มีอะไรอ่า แล้วเดี๋ยวนะอยากรู้ใครเป็นสปอตไลท์ให้
แล้วแล้วเสื้อ หกไปอยู่ข้างล่าง
เออ
แล้วพอพี่ฟีเห็นแล้วเขาก็เอาไปทำตามเนี่ย
เออ
ผมรอพี่สองคนอยู่นะ
ไม่คือคือคือเสื้อไดมอนด์มันหล่นมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพี่พีพี่พีเขาจะค่อยๆขึ้นมา
เอาเป็นว่ากลับมาที่ character
อ่า
ยังไง
อ่ะไดมอนด์ไดมอนด์
ครับ ของผม
อ้าวของคุณอ่ะ
ตีมมะม่วงอะ
อ้าว ยังไงยังไง
ไม่ใช่มะม่วงก็ลวกได้แบบนี้เหรอ
อันนี้อันนี้สุก
อัน
อันนี้กำลังเปรี้ยวเลย
สุกข้างบนสุกข้างล่างดิบ
ข้างล่างดิบไม่ใช่
แต่รวมๆแล้วอร่อย
ฮะ
อร่อยไหมอร่อยไม่อร่อยต้องลองชิมเอง อร่อยไม่อร่อยต้องลองชิมเอง
ใช่พี่ต้องลอง test
ไปไปดูในโชว์เอง
ใช่ครับ
อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นอะไรนะเป็นมะม่วงไปแล้วใช่ไหม
เป็น
พี่สงสัยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมาในทีมอะไร
เป็นลากมะม่วงได้ไหมครับ
ก็จะมาแบบอ๋อเป็นเลมอนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่เคยตาม โซเชียลมีเดียก็จะรู้ว่าผมมาชอบ art toy
ครับ
ซึ่งจะมีตัวหนึ่ง ที่ผมแบบชอบมาก
กันดั้ม
ครับ
ดูผิดช่องดูผิดช่อง
ผิดช่องเหรออันนี้ดูช่องตัวเอง
ดูผิดช่อง
อันนั้นดูดูช่องตัวเองครับ
เปิดได้ผิดดี
ไรเดอร์ไม่ใช่
อ่ะมาทีมอะไรทีมอะไรอ่ะ
มาในทีมของ
ทีมอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดออกมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่า เก็บไว้ในใจ
ทีมงอน
คุณจะดึงคุณจะดึงถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
เขาบอกเขาไม่รีบกันไงอ่ะไปน้องๆบ้างน้องๆบ้าง
บอสแนะนำตัวยัง
อ๋อแนะนำตัวแล้วแต่ยังไม่ได้นำเสื้อผ้า
เออเราแนะนำต้องแนะนำ character ตัวเองด้วยสิครับ
จริงๆ character ของผมจะเป็นผู้ชายอบอุ่นใสๆยิ้มหวาน แต่ เมื่อ สิบห้า มีนาที่ผ่านมามันคือวันเกิดแล้วผมก็โตขึ้นอีกปีนึงแล้ว
ก็ไม่หวานแล้ว
ก็ไม่หวานแล้วอยากเป็นเค็มแทน
ต่อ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 
ก็นะครับก็สิบเก้าแล้วก็โตขึ้นแล้วก็ อยากเท่บ้างครับผมเอออยากอยากลองเป็นแบบป๊าป๊าบ้างแบบ
คาดหวังนะ
บอส
คาดหวังนะ
มีเวลาให้โตอีกห้าหกปีก็ยังอายุไม่เท่าพี่
เล่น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 เสร็จกี่โมงมาเล่นพี่ด้วยนะ
กะจะไม่ตลก
ใช่ไหมเมื่อยเมื่อยแล้วใช่ไหมครับ
เขาไม่ได้ล้มแบบนั้น
เขาล้มยังไง
เขาล้มแบบซิกแพคเปิดด้วยนะ
โอ้
ก็ผม แล้วรู้ว่า นี่ character ผมโคตรนักเลงเลยอะ แต่ผมเสียฟอร์มไปหมดแล้ว แต่ผมจะไม่เสียเธอแน่นอนครับ
มันจะเสียไงอ่ะดูดิไม่เสียเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ hairpiece ร่วงเลยนะ
อะไร
เดี๋ยวนี้ดีว่าผมสั้นไม่ต้องใส่ hairpiece
เออก็จะบอกว่าไม่เสียทรงไงดูดิเห็นปะ แข็งขนาดนี้
สสสสรุปเราเราเรามาใน character ไหนครับ
ผมก็ออกมาแนวแบบว่า biker ช่วงนี้ขับบิ๊กไบค์ครับพี่
อ๋อ
มีคนซ้อนนะครับ
แต่แต่ตอนนี้
คนนี้ซ้อนไหมครับ
อันนี้
คนนี้ซ้อนไหมครับ
อะไรนะ
คนนี้ซ้อนคนข้างๆซ้อนไหมครับ
ใครซ้อนก็ได้
เอ้ย
แหละ
ไอ้
ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อ
ไม่เป็น
แล้ว character หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
ยังเหลือเหลือใครเหลือใคร
เรียบร้อยป่ะ
เดี๋ยว
พี่
เออลืมผมไปแล้วผมเป็นแมวส้มที่ถูกกระทำไง ผมกำลังจะบอกว่าผมอะรับเป็นบทวันนี้เสื้อผ้าเป็นแมวส้มเคยเห็นแค่แมวส้มจะเป็นแบบแมวที่อยู่เฉยๆแล้วโดนเพื่อนรังแก
ไม่จริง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 แมวส้มมันรังแกทุกตัว
ไม่จริง ผมโดนรังแก
แมวส้มมันรังแกทุกตัว
ยิ่งเนี่ยพี่เสื้อเขียวเนี่ยเออ โอ้เสื้อน้ำเงินก็ได้เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินนะถอดอีกถอดอีกเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงิน
ไม่มี
ไม่เสื้อเขียววะ
เอาเสื้อน้ำเงินพี่เสื้อน้ำเงิน
พี่พี่ไม่เหลือเสื้อข้างในแล้ว
อ๋อโอเค
ถอดอีกนิดนี่คือ
แหม
แหม
ใช้ชีวิตหาโอกาสทั้งวันเลย
คือจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมาใน ฮะ พวกเราเนี่ยมาในธีมของ Mystery Box
ครับครับ
โชว์ต่อไปของเราเนี่ยก็จะเป็น
เออเลยนะ
แนะนำ
แนะนำไปแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เรา
เอาความจำ